โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย มันทำให้พรรคประชาชนเนี่ยนะครับพยายามจะบอกบอกว่าคุณไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเลย เรายกมือให้คุณเป็นนายก เพราะต้องการให้คุณมาแก้รัฐธรรมนูญผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญแล้วให้ยุบสภา แปลว่าพรรคการเมืองนี้เขาไม่ได้สนใจว่าประชาชนในช่วงสี่เดือนจากนี้ไปเนี่ย จะกินจะอยู่จะทำธุรกิจจะค้าจะขายกันยังไงเลยเหรอ แม้แต่โครงการที่รัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยนะครับได้ นำเสนอแล้วก็ผลักดันแล้วก็มีรายละเอียดออกมาแล้วเนี่ยนะครับอย่างโครงการคนละครึ่งซึ่งของใหม่นี้เขาจะเรียกเพิ่มเติมว่าเป็นคนละครึ่ง plus เนี่ยนะครับเพราะมันมีรายละเอียดที่แตกต่างจากสมัยพลเอกประยุทธ์อยู่บางประการนะก็เป็นคนละครึ่ง plus นะ plus ก็คือเพิ่มเติมเข้ามาอะไรอย่างนั้นนะฮะ ก็เป็นโครงการที่หลายคนเนี่ยประชาชนบอกเออดีอย่างน้อยมันก็จะได้ช่วยให้กระแสการเงินกระแสการค้าการขายของพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเนี่ย นะได้มีความคึกคักมากขึ้นพี่น้องประชาชนในฐานะผู้บริโภคก็มีเงินมาเติมในกระเป๋าแม้ว่าจะไม่มากก็ตามแต่มันจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนเวียนดีขึ้นในยุคที่ตอนนี้หลายคนบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ คนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกือบจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วนะครับเมื่อสมัยที่หลังเลือกตั้งใหม่ๆนะแกก็เที่ยวไปแสดงวิสัยทัศน์นู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับคุณศิริกัญญาตันสกุล อภิปรายนโยบายด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลนะบอกว่า นโยบายด้านเศรษฐกิจที่บรรจุไว้ในเล่มนโยบายเนี่ยถ้าดูอย่างละเอียดจะเห็นว่าเป็นแค่แผนงานสี่เดือนคงทำไม่สำเร็จเป็นรูปธรรม และหากจะรอรัฐบาลใหม่สารงานต่อเกรงว่าจะสูญเปล่า นะเพราะบอกว่าจะทำอะไรบ้างแต่ไม่ได้ระบุว่าชัดเจนว่าจะทำอย่างไร ไม่จัดลำดับความสำคัญนะก็ว่าไป ประเด็นสำคัญก็คือว่า คุณศิริกัญญาเนี่ยพูดถึงโครงการคนละครึ่ง โดยบอกว่า ก็เชื่อว่าทุกคนก็เห็นด้วยแต่ส่วนตัวแปลกใจคนที่ออกมาให้ข้อมูลกับประชาชน แทนที่จะเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจแต่กลับเป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ออกมาพูดเรื่องนี้ทุกวัน จึงไม่รู้ว่านี่เป็นนโยบายรัฐบาลหรือนโยบายพรรคการเมืองกันแน่ พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการเร่งรัดโครงการนี้อาจเป็นเพราะรัฐบาลของนายอนุทินต้องการแจกเงินหวังผลซื้อเสียงล่วงหน้าหรือไม่ และสุ่มเสี่ยงที่อาจจะขัดกับวินัยการเงินการคลัง รัฐบาลนี้ แม้จะอยู่แค่สี่เดือนแต่ยังมีหน้าที่สำคัญในการกำหนดกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี เจ็ดสิบ ต้องรักษาภาพลักษณ์ด้านการคลังของประเทศ แล้วก็ คุณศิริกัญญาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสี่เดือนเนี่ยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ไม่มีใครว่า แต่ขอเพียงอย่าสร้างความเสียหายที่กลับไปแก้ไขไม่ได้เพราะจะให้ไม่สามารถเรียกคืนความเชื่อมั่นได้อีก คือการอภิปรายแบบนี้มันสะท้อนวิธีคิดเลยนะ ที่บอกว่าสี่เดือนเนี่ยแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ไม่มีใครว่า แล้วจะมีรัฐบาลไว้ทำไมครับ คุณศิริกัญญานะไม่เดือดร้อนอยู่แล้วเพราะสิ้นเดือนเนี่ยมีเงินโอนเข้าบัญชี เอ ที เอ็ม ทุกเดือนเพราะว่าอะไรเงินเดือนสสไงแสนกว่าบาท บางคนได้เงินเดือนลูกน้องผู้ช่วยสสผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญอีกนะ มาเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่เอาเฉพาะเงินเดือนสสก็แสนกว่าบาทแต่ประชาชนที่เขาไม่ได้มีเงินเดือนเยอะๆแบบสสเนี่ย เขาก็คาดหวังว่าแม้จะเป็นรัฐบาลแค่สี่เดือน แต่มันไม่ควรจะเป็นสี่เดือนที่มันสูญเปล่าไปไง มันไม่ควรจะเป็นสี่เดือนที่เราจะต้องเตรียมตัวควักเงินอีกเป็นหมื่นล้านเพื่อไปทำประชามติไปเลือกตั้งสสลไปโหวตว่าจะเอารัฐธรรมนูญหรือไม่ไม่รัฐธรรมนูญซึ่งก็ไม่ได้มีหลักประกันอะไรว่าจ่ายไปหมื่นล้านแล้วเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจะดีขึ้นจากการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่พวกท่านต้องการ โครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดมันก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นฝน เล็กๆที่หล่นลงมาท่ามกลางความแห้งแล้งของภาวะเศรษฐกิจ มันอาจจะไม่ใช่เป็นโครงการที่แบบโอ้ออกมาแล้วชีวิตประชาชนดีขึ้นร่ำรวยขึ้นมันไม่ใช่อยู่แล้วทุกคนเข้าใจครับ แต่มันจะทำให้คนที่กำลังจะแย่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยตลาดต่างๆเนี่ยนะครับ มันกลับมามีชีวิตชีวาต่ออายุต่อลมหายใจกันอีกครั้งหนึ่ง นะ มันมีรูปธรรม มันจับต้องได้ยิ่งกว่าการแก้การเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ซะอีกว่าวิธีคิดของสสพรรคประชาชนไล่ตั้งแต่หัวหน้าเท้งมาเลยจนถึง แกนนำระดับต่างๆของพรรคเนี่ย คิดแต่เรื่อง สิ่งที่เป็นอุดมการณ์ของตัวเอง ว่ามันจะต้องบรรลุภายใต้อำนาจต่อรองที่ฉันมีเสียงสส หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเสียง คอยกำกับให้พรรคภูมิใจไทยทำอย่างนู้นไม่ให้ทำอย่างนั้น แต่ไม่มีชีวิตความเป็นอยู่ความทุกข์ความเดือดร้อนของประชาชน อยู่ในหัวสมองเลย ไอ้การที่บอกว่า เออ เร่งรัดโครงการคนละครึ่งเนี่ย ต้องการแจกเงินหวังผลซื้อเสียงล่วงหน้าหรือไม่ นะ สุ่มเสี่ยงอาจจะขัดวินัยการเงินการคลังหรือไม่ นะ เอาเรื่องหวังซื้อเสียงหรือเปล่า เร่งรัดก่อน ก็อย่างที่บอกเนี่ยนะครับเรามีเวลาสี่เดือนสำหรับรัฐบาลชุดนี้ในการทำอะไรเท่าที่ทำได้ คุณจะให้เขาไปทำโครงการคนละครึ่ง ตอนไหนล่ะครับ ตอนเป็นรัฐบาลชุดใหม่แล้วสี่เดือน ที่กำลังจะเดินผ่านไปเนี่ยทำยังไงครับประชาชนดิ้นรนกันเองใช่ไหมครับ หรือยังไง นักการเมืองก็มาตั้งโต๊ะตั้งวงการคุยกันเขียนรัฐธรรมนูญใหม่กันไปเบิกเบี้ยเลี้ยงกันไปเลือกสทรมาก็เอาเงินมาเลี้ยงใช้จ่ายให้สทรมีเงินดาวเงินเดือนกันไป อย่างนั้นเหรอ และประชาชนอยู่ตรงไหนคุณไหม พรรคประชาชน นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรทำได้มันก็ต้องทำรีบทำ นะรีบทำโดยพลันโดยเร็วนะ และไอ้พูดถึงเรื่องว่าแจกเงินหวังผลซื้อเสียงเนี่ยนะฮะ ไอ้การที่ เสนอนโยบายจะแจกเงินคนละ สามพัน เนี่ย อันนี้ไม่เรียกว่าหวังผลซื้อเสียง เหรอเอามาจากไหนเงิน สามพัน คนละ สามพัน สามพัน นะฮะมันก็ไม่ต่างอะไรกันนะครับ เออส่วนเรื่องที่บอกว่าอาจจะขัดวินัยการเงินการคลังคุณไม่ต้องไปเป็นห่วงเขาครับ ถ้าคุณเห็นว่าเขาทำเรื่องที่มันขัดวินัยการเงินการคลัง ร้องเลยครับ ฟ้องเลย ฟ้องศาลเลยศาลอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อีตอนพรรคเพื่อไทยแจกเงินหมื่นเนี่ย พวกคุณก็ คนเขาก็บอกว่าขัดวินัยการเงินการคลัง ผมไม่เห็นสสพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยนะครับทำอะไรเลยอ่ะนอกจากอภิปรายนอกจากแถลงข่าวดองแดงดองแดงกันไป นะ จนคนที่เขาไม่ได้เป็นสสเนี่ยสามสี่คนห้าคนคณะหนึ่งเขาไปร้องในมาตราสี่ร้อยสี่สิบสี่เนี่ยสสพรรคประชาชนซึ่งตอนนั้นเป็นพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ทำอะไร คือดีแต่พูดแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกนะฮะที่คนจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยแม้ว่าจะเห็นด้วยนะครับว่าเออเราควรจะมีนักการเมืองหน้าใหม่ๆเข้ามาพรรคการเมืองที่มีวิธีคิดใหม่ๆเข้ามาบ้างเราเบื่อแล้วไอ้การเมืองเก่าๆแบบเดิมเนี่ย แต่ไอ้การเมืองแบบใหม่ก็มันเป็นการเมืองแบบใหม่ที่หลายคนบอกโอ้ไอ้ใหม่แบบนี้เนี่ยเข้ามาแล้วมันจะไหวไหมวะ หรือมันมีแต่น้ำลาย มาทำอะไรไม่เป็นหรือเปล่า นี่แหละฮะ